ตั้งแต่เบิกทรัพย์คุณละ
จ้าโดนแล้วเนาะแม่เนาะอันช่วงนี้แม่นเป็นพิเศษว่าซั่นได้โทรหา
ค่ะค่ะ ค่ะพิเศษด้วยค่ะแม่ เบิกทรัพย์แม่นบ่เนี่ย
จ้าแม่นจ้า
เอออันสิบ่ให้ฟังแม่ฝันแบบนี้แม่บ่พลาดเด้
โอ
แต่ว่าเล้ขคำนวณแม่บ่ได้เอาให้งวดนี้แม่เดี๋ยวเลขฝันให้เพราะว่ามันใกล้สิออกแล้ว
อืม จ้า เอาปากกาไม่
เฮ็ดไปตั้งละไป
เดี๋ยวเด้อแม่หาปากกาชัดๆก่อนบัด
จ้าจ้า
ปากกามันบ่ชัดเอาปากกาที่มันเขียนไว้นี่แม่ อันงวดนี้นั่นแม่มั่นใจเลขฝันเลยเห็นบ่ค่ะ
เลขคำนวณแม่ก็ลงเจ้าอื่นไปแล้วแต่ว่าแม่มา ฝันแม่เลยตัดสินใจลงเบิกทรัพย์นี่ล่ะเลือกไว้น้องนี่ล่ะ
อืมจ้า จ้าคันแม่น
มั่นใจอยู่เลขฝันจ้ะมั่นใจ
FC ค่ะอยากโทรหานี่แม่ก็ฝากเบอร์โทรไว้นำแน่จ้าเพื่อ
จ้าจ้าฝากเบอร์โทรไว้เลยค่ะ
เพิ่นสิโทรจ้าเบอร์ใดก็แม่
096
096
175
175
8075
8075เนาะ
เนี่ยที่เว้าก็ฝันให้ฟัง
จ้า
หันแม่ฝันเห็นคนนี้เนี่ยบ่ค่อยพลาดจ้าเสียเบิกทรัพย์
คือประจำ
ห้าก้อนนี่แม่ฝันเห็นเขาช่วงโควิดเนาะ แต่ว่าเขาเป็นลูกสาวแม่เด้
จ้า อืม
เคยฝันเห็นเขาช่วงนั้นฝันเห็นเขาพอดีมันออก
อืม
พศเขาปิ้งเลย
นั่น
เป็นแม่เราแม่ก็เป็นคนฝันแม่นนำ
โอ้ได้แม่บาทเนี่ย
ฝันแม่นเด้เบิกทรัพย์มันได้ฝันแม่นมากเลย
จ้าอยากได้ฝันแม่นๆนี่ละแม่
แม่เราให้ฟังเด้อแบบที่นี่
จ้า
ฝันเห็นเขาย่ำไหนออกพศเขาโหลดฝันว่าเขาแลนมาหา
จ้า
เอาเขาให้ใจแม่ เขาสิเป็นจัดน้ำทั่วไม่ลูกจัดน้ำทั่วประเทศนอกหรือในไทยแนวของเขาเป็นบริษัทสมชัยทั่ว
อืม
แต่ฝันเกี่ยวกับเราคือจังเล่ายางเขามาหาฝันคือจังบ่เป็นฝันนี่ล่ะสะลึมสะลือไปนิดนึงตัวสิแกง
จ้าเป็นเครื่องรับเครื่องตื่น
เห็นแล้วเขาว่าหาเราเป็นคือสิหายแล้วเหรอวะ แม่จะไปบอกไปด้วยคือคล้ายๆกับว่าขี่รถไปตำเขาเนี่ยแต่เขาไม่เห็นรถเห็นแต่โตเรา
อืม
ในความคิดเราว่ามันเลี้ยงรถเขา แม่จะไปบอกใครเด้อยังสั่นยังสี่ป่ะนะ แต่เป็นอย่างเราเขามาจะใส่เรายืนอยู่ คันย่ำไหนมันออก19โลลูก
โอ้
อันนี้คือจุกสองก้อนแม่ฝันออก19 91แม่ตอนนั้นแม่ได้30,000 แต่ช่วงพศเก่าวิทย์น่ะ
จ้า
อันนี้อันโควิด19เนี่ยไม่รู้
จ้า
ออกเลยช่วงดังๆอ่ะออก19เราพศ19แต่อายุเราเนี่ย48เต็ม49อย่างแม่สิให้3ตัวนี่แม่ประกันเลย
อืมตัวใดแน่แม่
19 91ปั๊บให้เขาพร้อม
จ้า จ้า
4884
4884
49 94 สามตัวแค่นั้นล่ะลูกแม่มั่นใจอยู่นี่เลยของแม่ฝันเนอะ
49
ลองเบิ่งลูกแม่บ่แม่บ่พลาดแม่ว่าบ่พลาดล่ะ
94 จ้ะ แม่อัน
สิเก่งผู้ใดสิสูตรกันบ่ได้เอา คือว่างวดนี้แม่บ่ได้ลงสูตรให้ บ่ได้ลงสูตรให้ว่าบ่ได้ลงโดนแล้วก็ไปลง
แม่ อัน
หา
สี่คันเป็นเลขฝันนี่48นี่มันเป็น43ได้เด้ ร่องไว้บ่
มีอยู่แต่ว่าของแม่มันโตกงบ่มีการเปลี่ยน
จังสี่เลยเห็นบ่
แม่ถ้า19ก็บ่เป็น16
อืม
แม่ขอสามตัวตรงๆเลยบ่ต้องกลับเลยลูก
โอ้ค่ะค่ะ
แม่มั่นใจ19 48 49ต้องอยู่ในระหว่างอายุเราพศ19แล้ว48เต็มเปี้ยเราเกิดเดือนธันวา49อย่าง
อืม
แม่ก็เลยเขาว่า สามตัวนี้แน่ๆแล้วลูก FC เด้ออยู่ในซองเบิกทรัพย์อันได้ยิน เนาะ
จ้าจ้า
หันเสื้อแม่ละเอียดลองเบิ่ง
จ้า
สิได้เงินเด้เดี๋ยวนี้สิได้เงินได้สามตัวนี่บนล่างเด้อบนล่างบนล่าง
โอ้สาธุ จ้า บนล่างเนาะ
เที่ยวก้อนออกล่าง เที่ยวนี้ย่านเป็นบนเด้ เที่ยวก้อนออกล่าง19
คือ มั่นใจเลย งวดนี้
มั่นใจเต็มร้อยเลย เรา FC หันเสื้อแม่ละเอียดก็
บ่มีพลาดแม่นบ่แม่คันฝันแนวนี้
ให้ไปจัดเนาะให้จัดเนาะ
จ้าจ้าจ้า
หันบ่มีบ่เชื่อก็ฟังเบิ่งซะก่อนก็ได้ว่าแม่เหลือสิฝันแม่นบ่
จ้า
นี่คือความฝันบ่มีเลขคำนวณ
จ้า
เลขคำนวณนั่น งวด75ก็เข้าเต็มๆอยู่ วันเถาะงวดว่าหันจะผิดพลาด งวดนี้แม่ตัดสินใจว่าให้เบิกทรัพย์เป็นเลขฝันดีกว่า
จ้ามั่นใจ
ช่องอื่นออกไปแล้วเลขคำนวณหันจังไดจึงเฮาจะติดต่อกันไหมมันเข้าหรือบ่เข้าจังได
จ้า
แม่เคยลงเบิกทรัพย์หลายเที่ยแล้วบัดนี้เบิกทรัพย์ว่าให้น้องเด้อให้น้องจัดเด้อก็เลยบ่ได้โทรหากันจักเที่ยนั่นแหม
<laughs> จ้า
นั่นล่ะ ก็เลยบ่ได้ติดต่อกันนั่นล่ะเบิกทรัพย์
จ้า จ้าแม่อยู่อำเภอใดคะนี่
ก็เลยขาดการติดต่อ ค่ะ
อยู่ในตัวอำเภอเลยบ่
แม่อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดแม่ลูกในร้อยเอ็ดเลยบ่ได้ไป้ยากเด้ถนนใหญ่บ้านแม่อยู่หน้าเรือนจำร้อยเอ็ดเลย
โอ ยค่ะ โอ้คันไปสิไปเล่นน้ำ
จ้าไปกันมาหน้าเรือนจำนี่คุณแม่อยู่ไสว่าแต่แม่สิย่างไปใส่ถนนใหญ่จะออกมาโลด
<laughs> จ้า
แม่อยู่ถนนใหญ่นี่ล่ะ
จ้า
แถวหน้าบ้านแม่มันมีโลตัสมีเซฟมาร์ทมีเจมอที่เจมอมันใหญ่ๆเลยลูกเป็นนี่
จ้า หาง่ายอยู่ดอกเดี๋ยวลูกไปก่อนลูกสิโทรหาดอก
หาง่ายล่ะที่ถนนใหญ่บ่ได้ยากมาหาแม่
เออ
แม่สิจัดเต็มตลอดเลยการคำนวณคือกัน
<laughs>
อันการคำนวณเดี๋ยวนี้ให้วิ่ง 8 กับวิ่ง 9 วิ่ง 8กับ 9มาตัวนึง
จ้าวิ่งแปด วิ่งแปดบ่แม่
แต่ในการคำนวณแม่มันสิมี19 17 18 19
วิ่งแปดก็เก้าบ่
แม่สิเล่นให้เขา17 18 19 37 38 39หรือว่ามันสิมีเก้าโตตลอดของแม่นะ
อืม
แต่นี่คือเลขฝันแต่มันติดในคำนวณคือ19
แต่ว่าแม่มั่นใจเลขฝันนี่ล่ะ
แม่นมันใจก็ว่า
มั่นใจคักคัก
แม่ล้อความฝันมาโดนแล้วงวดก้อนนี่แม่เลขแล้ว แม่ไปซื้อ7557ซื้อ ไว้แม่ฝันน่ะคันแม่ฝันนี่แม่นแม่นโลด ฝันว่าเด็กไปลักของกินเขาเลย7557ก็ได้เต็มเต็มๆเนี่ยคือเลขสูตร
อืม
งวดก้อนนี่เห็นเลขบ่มี44ดอก
ค่ะ
เสียงยังก็บ่ฝันเสียงยังก็บ่ฝันเลย บ่ถือเลยเลขมันก็มีสี่อื่นมันเบิ่น44มันก็เลยบ่ถือไปเห็นบ่
ค่ะ
แต่งวดนี้มาฝันจังซี่หันบ่ออกมีสี่ต้อง 19 91ตัวเดียวเลย
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
แม่น เบิ่งไปว่าแม่เลยสิฝันแม่นบ่เด้อลูกเด้อ
จ้า
แม่ว่าแม่บ่เคยพลาดจักเที่ยความฝันแม่เนี่ยแม่เป็นคนระดับหนึ่งคือฝันแม่นฝันแม่นมากถ้าได้ฝัน
โอ้ แม่เป็นคนฝันแม่นมาก
ฝันนิดเดียวเท่านั้นลูกบ่ได้ฝันหลายดอกฝันนิดเดียว
ค่ะ
งวดก่อนซื้อเลขแล้วก็ฝันว่าไปลักกินปิ้งไก่เขา ไปลักกินปิ้งไก่เขาผู้ซื้อว่าแดงที่เดือนสกาวน้ำแดงเนี่ยเขาถือหลายงวดนั้น7557นั่นไปเกี่ยวกับเขาแต่ว่าเลขเจ้าของก็มี
จ้า
วันนี้ว่าป่า
ขอบคุณมึงยาเด้อ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่ร้อยเอ็ดค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อจ้า ให้มีโชคมีหมานำกันค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
เขา